มีคนถามเราว่ามือถือกล้อง popup หายไปไหน วันนี้เรามาวิเคราะห์กันค่ะ เรื่องราวของโทรศัพท์ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องนั้น มีสิ่งที่สำเร็จและอาจจะไม่สำเร็จเท่าที่ควร แน่นอนว่าวันนี้หัวข้อของเราก็คือมือถือกล้อง popup หายไปไหน ทุกคนรู้ไหมว่ามือถือกล้อง popup ตัวแรกของโลกนั้นเนี่ยกำเนิดมาจากแบรนด์ vivo นะคะ ซึ่งชื่อว่า vivo Nex ซึ่งผ่านมาในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานี้เอง ผ่านเวลามาเพียงแค่ ห้า ปีหลังจากวันนั้น แต่เอาเข้าจริงๆแล้ว อายุของมือถือกล้อง popup นั้นกลับมีอายุไม่เกิน สอง ปีด้วยซ้ำ เพราะว่าหลังจากนั้นทุกแบรนด์ก็เลิกทำหมดเลยนะสิ แนวความคิดของกล้อง popup นั้นเกิดจากการที่สมาร์ทโฟนในสมัยนั้นเริ่มมี notch ตาม iPhone สิบ กันไปหมด และแน่นอนว่าการมาของกล้อง popup นั้นจะทำให้จอนั้นสามารถมีพื้นที่ได้มากขึ้นแบบเต็มตา ไม่มีสิ่งใดมารบกวน โดยนำกล้องไปอยู่ด้านบนของตัวเครื่อง และให้กลไกแบบ Mechanical เลื่อนขึ้น หรือว่าลงได้ตามสั่งจากแอปพลิเคชันของกล้องนั่นเอง หลังจากมีกระแสในการทำกล้องแบบนี้ออกมา กาลเวลาผ่านไปเราคงได้เห็นแล้วว่า มีกล้อง popup นั้นเกิดขึ้นมามากมายหลายชนิดเหลือเกิน ซึ่งหลายแบบนั้นก็ดูเข้าทีไม่น้อย Samsung แบรนด์ยักษ์ใหญ่ของประเทศเกาหลี และเป็นแบรนด์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลกในฝั่งของ Android ก็เคยลงมาเล่นกล้อง Pop-up ในลักษณะแบบนี้เช่นกัน ใน Samsung Galaxy เอ แปดสิบ แต่เพิ่มลูกเล่นให้กล้องหลังและกล้องหน้านั้นเป็นตัวเดียวกัน โดยการ flip กลับไปด้านหน้าและด้านหลังเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการถ่ายภาพของกล้องหน้าให้คมชัดแบบเดียวกับกล้องหลังนั่นเอง แต่คุณรู้หรือไม่ว่า Samsung ออกมือถือกล้อง Pop-up แบบนี้มาแค่รุ่นเดียว และไม่มีอีกเลยนะ ทางด้าน Oppo เองก็เคยกระโดดลงมาเล่นกล้อง Pop-up แบบนี้เช่นกัน ซึ่งเราได้เห็นกองทัพกล้องเด้งกันเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็น F Series Reno Series หรือว่า Find X Series เองก็ตาม ทั้ง Xiaomi Vivo Oppo OnePlus Realme Asus Honor หรือแม้กระทั่ง Lenovo ก็ไม่พลาดโอกาสนี้ที่จะส่งกองทัพมือถือ Pop-up Camera ออกมาสู่ตลาดมากมายจนทุกคนต่างก็คิดว่า หรือว่านี่คือยุคของกล้อง Pop-up Smartphone กันแล้วจริงๆ ทางด้าน StepGeek อยากจะวิเคราะห์เหตุผลที่แบรนด์ต่างๆ ต่างก็หันหลังให้กับ Pop-up Camera ไว้ประมาณนี้ อย่างแรกเป็นเรื่องของน้ำหนัก หากทุกคนเคยผ่านสมาร์ทโฟนที่เป็นกล้องแบบ Pop-up มาแล้ว คงยังจะพอจำกันได้ว่า มือถือแบบนี้จะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ และทิ้งตัวลงมาข้างหลังค่อนข้างชัดเจนมาก ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในการใช้งานในปัจจุบันของปกติคนทั่วไป การถือสมาร์ทโฟนต่อวันที่ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงแปด ชั่วโมงนั้นทำให้การใช้งานอย่างต่อเนื่องนั้นเป็นไปได้ยาก และบางทีเราก็นอนถือนั้นก็เป็นไปได้ยากเช่นกัน เนื่องจากน้ำหนักของเขานั้นที่มากเกินไป เราจะลองยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นภาพชัดขึ้น อย่าง vivo วี สิบห้า Pro นั้นมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม OnePlus เจ็ด ที Pro นั้นมีน้ำหนักถึง สองร้อยหก กรัม Samsung Galaxy เอ แปดสิบ หนักถึง สองร้อยยี่สิบ กรัม ในขณะที่หน้าจอนั้นไม่ได้ใหญ่โตไปเท่าปัจจุบันด้วยซ้ำไป แต่ในความเป็นจริงแล้วเรื่องของตัวเลขนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นภาพได้ยาก เพราะจริงๆแล้วน้ำหนักของมือถือ Pop-up Camera นั้นมักจะทิ้งตัวไปข้างหลังอย่างชัดเจน ไม่มีการกระจายน้ำหนักแบบมือถือในยุคปัจจุบันนั่นเองค่ะ สอง เครื่องหนา การใส่มอเตอร์เข้าไปในโทรศัพท์ย่อมทำให้ต้องใช้พื้นที่มากกว่าปกติ ทำให้ตัวเครื่องเหล่านี้มีความหนาตั้งแต่ แปด มิลลิเมตรจนถึง เก้า มิลลิเมตรปลายๆเลยทีเดียว แต่หากสังเกตให้ลึกกว่านั้นจะเห็นว่าโทรศัพท์เหล่านี้มักจะมีด้านหลังของตัวเครื่องที่โค้งมน ไม่แบนราบเหมือนโทรศัพท์ในปัจจุบัน ซึ่งเอาจริงๆแล้วตัวเลขที่บอกความหนาของตัวเครื่องนั้นก็คงสัมผัสไม่ได้ดีเท่ากับคนที่เคยสัมผัสมันจริงๆมาแล้วด้วยตัวเองว่ามันช่างหนาและหนักมากจริงๆ สาม เรื่องของฝุ่น เรื่องของฝุ่นนั้นเป็นเรื่องที่ช่วงแรกๆนั้นเป็นประเด็นกันค่อนข้างมาก และน่าทำให้ผู้ใช้หลายคนนั้นเกิดความกังวลใจ โดยเฉพาะเวลาที่กล้องเลื่อนขึ้นลงและมีเศษฝุ่นเล็กๆแทรกตัวอยู่ อาจจะทำให้ตัวเลนส์กล้องนั้นเป็นรอยได้ และทำให้ประสบการณ์ของผู้ซื้อนั้นไม่ดีก็เป็นได้ ทั้งนี้ต้องบอกว่าเรื่องของฝุ่นเป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้มองเห็นชัดเสมอไป แต่หากมันไปแทรกอยู่ตรงนั้นแล้วก็คงไม่ได้ทำให้ผู้ใช้สบายใจมากนักเพราะสุดท้ายแล้วมือถือแบบนี้ไม่สามารถทำให้กันน้ำได้ด้วยอีกนั่นเอง สี่ ความคงทนที่ยังคงเป็นคำถาม แม้ว่าผู้ผลิตทุกคนจะนำเสนอถึงความแข็งแกร่งและทนทานของมือถือประเภทนี้ ทั้งทำเซ็นเซอร์ตรวจจับตอนหล่นเพื่อให้กล้องนั้นหุบก่อนจะถึงพื้น หรือว่าจะเป็นการโปรโมทว่ากล้องตัวนั้นสามารถขึ้นลงได้เป็นหมื่นหรือเป็นแสนครั้ง แต่ไม่อาจลบคำถามในใจของลูกค้าได้อย่างสนิทใจจริงๆว่ากล้องแบบนี้มันจะทนจริงหรือไม่ รวมถึงเรื่องของน้ำที่อาจจะเข้าไปได้อีกก็เป็นคำถามที่เกิดขึ้นตลอดมาถึงเรื่องของระยะยาวในการลงทุนซื้อโทรศัพท์สักเครื่อง อันที่จริงแล้วเนี่ยที่เรารีวิวสินค้ามาก็ไม่ได้มี feedback เกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์เสียหายมากสักเท่าไหร่ แต่บางทีของแบบนี้ต้องใช้เวลาพิสูจน์ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องพิสูจน์ตัวเองได้ว่ามันไม่เสีย เทรนด์ของการทำสมาร์ทโฟนก็เลยเปลี่ยนไปแบบที่ทุกคนเห็นทุกวันนี้ ห้า การออกแบบมือถือแบบนี้ทำให้เครื่องร้อนได้ง่ายการออกแบบมือถือแบบนี้นั้นจะทำให้เครื่องนั้นร้อนได้ง่ายกว่า และทำให้ใส่แบตเตอรี่ได้มากกว่านี้ไม่ได้ เนื่องจากว่าพื้นที่ของตัวเครื่องนั้นจะต้องแบ่งปันไปให้กับกลไกของตัวกล้อง และถ้าหากเราเทียบกับน้ำหนักของเครื่อง และความจุของแบตเตอรี่ในปัจจุบันแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าการมีกล้อง pop-up นั้น แต่จะต้องเสียในเรื่องของพื้นที่ต่างๆในการใส่ฮาร์ดแวร์อื่นๆ ก็เป็นสิ่งที่ลูกค้านั้นอาจจะไม่ต้องการ เพราะลูกค้าเองก็อยากจะได้สมาร์ทโฟนที่ดี และสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานการออกแบบมือถือประเภทนี้จึงไม่สามารถทำให้ใส่แบตเตอรี่เข้าไปได้มากกว่านี้แล้วนั่นเอง แต่ถึงแม้ว่ามือถือ POP-UP Camera นั้นจะมีปัญหาต่างๆ มากมายจนหายไปจากปัจจุบัน แต่เราก็ไม่สามารถมองข้ามถึงความเจ๋งและเท่ที่ยุคหนึ่งสมาร์ทโฟนแบบนี้ เคยเป็นสมาร์ทโฟนที่มีจอแบบไร้สิ่งใดๆกีดขวาง และเป็นเทคโนโลยีที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นอะไร ที่ทำให้โลกนั้นตื่นตาตื่นใจในการพัฒนาของสมาร์ทโฟนทั้งโลกมาแล้วนั่นเอง แล้วคุณล่ะ ยังคงคิดถึงมือถือแบบ POP-Up Camera หรือไม่ ลองคอมเมนต์บอกเราได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ